สวัสดีครับ ผมเซลโฟที่ปรึกษาการขายโอเคคาร์เซ็นเตอร์ ทุกท่านคงทราบกันดีเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศที่กลับมาระบาดอีกครั้ง โอเคคาร์เซ็นเตอร์ให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยและมาตรการรักษาความสะอาดเพื่อป้องกันโควิด -19 โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้ พนักงานและผู้มาใช้บริการจะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา มีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการตามจุดต่างๆ และล้างมือสม่ำเสมอ พ่นฆ่าเชื้อทุกตารางนิ้วทั้งด้านนอกด้านในออฟฟิศ ภายในตัวรถทุกคันด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่ได้รับมาตรฐานมอก.โอเคคาร์เซ็นเตอร์ตระหนักถึงความปลอดภัยและห่วงใยทุกท่านเราจะผ่านไปด้วยกันขอบคุณครับ